อาวุโสฝ่ายวิจัย และบริการการลงทุนจากบลโนมูระพัฒนสินค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอสค่ะ
ครับสวัสดีครับหนุ่ย
ค่ะ ดูจากภาพตลาดนะช่วงเวลานี้แล้วบวกมา ห้า จุดด้วยกันนะคะ วันนี้พี่เอสมองภาพตลาดต่อเนื่องถึงพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้ตลาดยังค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ยังรักษาช่วงบวกแล้วก็เร่งขึ้นมาได้ในช่วงภาคบ่ายนะครับแต่วันพรุ่งนี้เองของภายในก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับก็ตามเรื่องตัวสถานการณ์การแพร่ระบาดภายในต่อนะครับถ้าคุมได้เร็วตลาดก็จะมีเสถียรภาพได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าคุมสถานการณ์ได้ก็ตามดูเรื่องตัวงบประมาณทางการคลังของภาครัฐนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยแม้ตลาดเองจะบวกได้นะครับประมาณ
อืม อืม
ห้าจุดหก จุดนะครับแต่ว่า
ค่ะ
สัญญาณของตัวค่าเงินก็ยังเป็นเทรนด์อ่อนค่าแบบเร่งตัวต่อเนื่องนะครับตอนนี้เงินบาทดีขึ้นไปเกือบ
อือฮึ
สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่ทำให้ภาพรวมของตัวเงินไหลเข้ายังได้คงจำกัดอยู่นะครับผม
อืม ค่ะ โอเค เมื่อภาพตลาดเป็นแบบนี้แล้วพี่เอจะแนะนำการลงทุนหรือว่าแนะนำการลงทุนในพอร์ตแบบตอนนี้ยังไงดีคะพี่
ครับก็ยังเน้นเป็นเรื่องเป็นรายตัวนะครับกรอบวันพรุ่งนี้ก็แนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งห้าหกห้า นะครับ
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ
ค่ะ
แนวรับดัชนีก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นโลของวันนี้นะครับก็จะเป็นฐานสำหรับตลาดวันพรุ่งนี้ครับผม
อือฮึ
ส่วนหุ้นเองก็ผมก็ยังมองมองธีมหลักๆนะครับในในช่วงนี้เป็นธีมเดิมว่าโรงพยาบาลยังเด่นนะครับยังไปได้อยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นตัวพวกวันนี้เกษมราษฎร์ก็ outperform ต่อนะครับ
อืม
ทุกคนที่ได้ประโยชน์โดยตรงแต่ว่าก็อาจจะมองพวกโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับซึ่ง laggard อยู่อาจจะเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้ประโยชน์ในลักษณะเดียวกันนะครับกลุ่มที่อิงปัจจัยภายนอกนะครับ เอสซี จีพี
อืม
นะครับปูนซีเมนต์ไทยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว
ค่ะ
จี ซี พวกนี้ก็น่าจะช่วยประคองตลาดได้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็พวก soft com ก็ยังชอบพวก ที บี โอ นะครับเค
อืม
เอส แอล นะครับในส่วนตัวพวกชิ้นส่วนก็เหมือนเดิมนะครับ ฮาน่า เค ซีอี
อืม
นะครับผมอันนี้ก็เป็นกลุ่มหลักส่วนเรือก็เป็น trading นะครับเก็งกำไรไปครับผมครับ
อืม ค่ะ ได้เลยอย่างนี้วันนี้จะเห็นได้ว่ากลุ่มเหล็กค่อนข้างที่จะขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวมีคำแนะนำยังไงคะสำหรับกลุ่มนี้
ครับคือกลุ่มไหนก็ต้องบอกว่าเป็นในส่วนบวกของตัวทาทาด้วยนะครับที่
ค่ะ
รายงานงบออกมาแล้วดีมากๆนะครับก็ทำให้ตัวนักลงทุนเองซึ่งมีการเก็งกำไรกลุ่มนี้มาต่อเนื่องแล้วแหละนะครับที่ก่อนที่ไม่แน่ใจว่ากำไรมันจะดีตามราคาเหล็กไหมเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นว่าหุ้นเหล็กหลายๆตัวน่าจะมีกำไรในทางเดียวกันจะทำให้เกิดโมเมนตัมของการเก็งกำไรนะครับขึ้นมานะครับเพียงว่าตัวที่จะเป็นภาพที่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับเองก็ต้องต้องลุ้นนะครับว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
earning เขาทำได้จริงๆกันไหมนะครับอันนี้คงต้องตามดูกันนะครับเราเห็นว่าภาพของโครงสร้างตลาดวันนี้หุ้นหลายๆตัวพวกขนาดกลางขนาดเล็กมี
อืม
ceiling นะครับกันก็ค่อนข้างเยอะบวกระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ซ้อนว่าหุ้น Big Cap ตอนนี้มันก็ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนประคองตลาดนะครับตลาดก็สวิตช์มาเล่นพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กซึ่งบางตัวจะไม่ได้ประโยชน์อาจจะไม่ได้รับผลกระทบเชิงลบนะครับจากโควิด สิบเก้า สักเท่าไหร่ครับผมครับ
ค่ะ ได้เลยเอาล่ะไปดูทีเฟกกันบ้างดีกว่าค่ะพี่เอสค่ะ
ครับตัวเอส
ที่
ห้าสิบนะครับ
อือฮึ
เอ็ม สองหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ยังมองเป็นดีดตัว มาเนี่ยนะครับถ้าเกิดใคร อยากเปิด position ยังเป็นเด้ง short อยู่นะครับก็แนวต้าน
อืม
เก้าสี่แปด เก้าห้าหนึ่งนะครับผมข้างล่างเนี่ยก็ดูนะครับเก้าสามสามไว้นี่แหละครับถ้าหลุดตรงนี้ก็
ค่ะ อืม
อาจจะมีโอกาสไหลลงไปเก้าหนึ่งหนึ่งกับเก้าร้อยนะครับเอ่อคนที่ short มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิด สัญญาณของตัว เอ่อซีรีส์ M เนี่ยนะครับบังเอิญมันวิ่งนะครับดีดขึ้นไป เหนือบริเวณเก้าสี่เจ็ดนี้อาจจะต้องแบ่งกำไรบางส่วนออกมาก่อนนะครับผมครับ
อืม ได้ค่ะ แล้วคำแนะนำทองคำล่ะคะ
ครับผม ทองคำก็ใครถือ long อยู่ก็ลุ้นต่อนะครับคือถ้าคุณถือถึงตอนนี้ก็แสดงว่าคุณลุ้นแล้วว่าเอ๊ะอยากเห็นภาพเลื่อนทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถ้าทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ก็มีโอกาสไป หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ เอ่อแล้วก็ไม่ควรย่อหลุดนะครับบริเวณ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับหนึ่งเจ็ดหกห้านะครับเป็นสอง สองแนวรับหลักที่ถ้าหลุดตรงนั้นต้องล็อกกำไรมาสำหรับคนที่ trading long ครับผม
อืม ได้เลยค่ะพี่เอสขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากท่านคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะจากบล.โนมูระพัฒนสินนั่นเองนะคะ